โดนรัดคอถ่วงน้ำนะคะ เสียชีวิตแล้วค่ะ แล้วก็ไปเจอว่ามีทรัพย์สินอยู่ สองหมื่น บาทเลยนะคะ ตรวจสอบกันหน่อยว่าใครทำเธอค่ะ โอ้โห จุดนี้เลยสภ.หนองหญ้าปล้องได้รับแจ้งค่ะ ก็ไปเจอผู้ตายอยู่ในบ่อน้ำนี้นะคะ ค่อนข้างรกร้างนิดนึงในหมู่บ้านสะสีมุม หมู่สิบที่หนองหญ้าปล้องเพชรบุรีค่ะ ประสานนิติเวชโรงพยาบาลหนองหญ้าปล้องพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุแล้วนะคะ ค่อนข้างเปลี่ยวนิดนึงอะค่ะ เป็นบ่อใหญ่มากแล้วนี่ค่ะศพเธอนะคะลอยอยู่เหนือผิวน้ำอืดแล้วกลิ่นเหม็นไปทั่ว ที่คอถูกรัดคอด้วยผ้าขาวม้าค่ะ แล้วก็มีเชือกฟางด้วย รัดอีกทบหนึ่ง แขนซ้ายขาดค่ะ ลำตัวช่วงใต้ราวนมเอวท่อนขาถูกลวดมัดติดกับท่อนไม้ขนาดใหญ่ คาดว่าใช้ถ่วงน้ำ แล้วก็ยังมีเงินสดอีก สองหมื่น บาทพระเครื่องสี่องค์ยังอยู่นะคะ จะบอกค่าชิงทรัพย์ก็ทำไมเงินยังอยู่ล่ะ
อ้ามอ้ามบางกล้องอ้าม
ผู้ตายชื่อว่ารัตดาอายุ ห้าสิบห้า แล้ว เธอคนนี้ได้หายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยายน พร้อมมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Honda Wave สีน้ำเงิน ลูกชายไปลงบันทึกประจำวันว่าแม่หายที่สภ.หนองหญ้าปล้องนะคะ ต่อมา ยี่สิบเก้า กันยาเวลาบ่ายโมงยี่สิบเจ็ด มีชาวบ้านไปเจอมอเตอร์ไซค์ผู้ตายจอดอยู่ริมป่า เขตติดต่อบ้านดงตะกิดกับบ้านสะสีมุม แต่ไม่เจอตัวคุณรัตดา ประสานฝ่ายปกครองอาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่ ตลอดจนชาวบ้านระดมกำลังค้นหา ตอนนั้นก็ไม่เจอนะคะ กระทั่งเมื่อวานนี้แหละค่ะเพิ่งมาเจอเลย หก ตุลาคม ห้า ตุลาคมประมาณนี้ ไปเจอศพลอยคว่ำหน้าอยู่ในบ่อน้ำ โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ พบว่าเป็นคุณรัตดาที่หายไป สภาพศพชัดเจนว่าถูกฆ่าล่ะค่ะ ด้วยการรัดคอ ก็ส่งร่างไปชันสูตรอย่างละเอียดนิติเวชโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีแล้วนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าใครทำเธอนะคะกำลังตามหาเบาะแสทั้งหมดอยู่ค่ะ